ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะพามาปลูกเงินไหลมากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เงินไหลมาสีเขียวนะคะ เราก็จะมาทำการปลูก ค่ะ เงินเงินไหลมานี่ก็อยู่คู่คนไทยมาช้านานแล้วนะคะ คือเป็นความเชื่อว่าถ้าใครปลูกเอาไว้หน้าบ้านหรือหน้าร้านกิจการงานต่างๆ ก็จะ เจริญรุ่งเรือง แล้วก็จะเงินทองก็ไหลเข้าบ้านนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ รุ่นแรกๆก็จะเป็นเขียว เขียวเลยแหละค่ะ แล้วก็พอมีลูกผสมมารุ่นหลังๆนี่ก็จะมีเริ่มมี ด่างขาว มี มีสีขาวเข้ามาปนเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้เงินไหลมาด่างก็กำลังมาแรงเลยนะคะ ก็มีราคาอยู่นะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นยอดที่เขาไหลออกไปนะคะเนี่ย แล้วเราก็จะจะตัดตัดช่วงนี้นะที่เขามีรากนี้นะคะ แล้วเราก็จะไป ปลูก ทำการปลูกกันนะนี่นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปปลูกกันนะคะ เราสามารถปลูกในน้ำได้ที่โดยไม่ต้องใช้ดินนะคะ ถ้าเราจะเอาไว้ในห้องนะคะ เราก็จะใช้มีดโกนนี่นะคะ ตัดเลยค่ะ เพราะว่ากรรไกรบางครั้งกรรไกรไม่คมก็จะ จะทำให้รอยรอยที่เราหั่นตัดนี่นะคะมันแตก บางทีอาจจะเน่าได้นะคะเนี่ยเราก็ใช้มีดโกนเนี่ย หั่นไปเลย อย่างนี้ไปเลยนะคะ ตัดเฉียงเฉียงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดเฉียงเฉียงค่ะ แล้วเราก็จะไปทำการปลูกกันเลยนะคะ หลังจากเราตัดมาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปูนนะคะ ปูนกินหมากนี่นะคะทานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ทา นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมดินปลูกกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับนะคะเนี่ย มะพร้าวมะพร้าวสับเนี่ยเราต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสาร ที่เป็นพิษสารเทนนินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่ดินใบไม้ที่ผุพังนะคะนี่เอามาร่อนนะคะเนี่ยเมื่อผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกกันเลยนะคะเราก็จะใส่ ปุ๋ยสูตร สิบสาม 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 ของออสโมโคสนะคะ เราก็จะโรยไปเลยนะคะเนี่ย เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ เขาก็จะไม่ เอ่อทำให้พืชที่ เราปลูกนี่ ตายนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นปุ๋ยละลายเร็ว ถ้าเรามาผสมแบบนี้เขาจะก็จะทำให้พืชตายได้นะคะ นี่นะคะ แล้ว กระถางที่เราใช้ปลูกนี่เราก็จะใช้มะพร้าวสับรองก้น ใส่ไปเต็มนะคะ แล้วเราก็จะทำรูตรงกลางนี่ค่ะ เราก็จะใส่ ยอดของ เงินไหลมานี่นะคะตรงกลางนี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดไปสักหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ในขวดแก้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราตัดมานะคะ เราก็จะมาใส่ ขวดแก้วอย่างนี้นะ เราก็จะเอาหินใส่เพื่อให้ต้นเขาตั้งนะคะนี่ ค่ะ อยู่ในน้ำก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ